เฮียเก่งจากร้านเมืองพล PSI เมืองพลวันนั้นไปไม่ได้เจอนะครับและวันนี้เฮียเก่งหนีผมไม่พ้นครับเฮียเก่งครับ <laughs> ผมเสียใจกับเฮียด้วยจริงๆนะครับวันนี้เฮียเก่งก็เลยจะมาพิชิตโชคกับเรา
ครับ
พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
จะเลือกโชคชะตาของตัวเองหรือว่า จะ request เลยฮะว่าอยากเล่นเกมอะไร
โชคชะตาของตัวเองครับ
ฉะนั้นแล้วนะฮะอย่างที่บอกนะฮะรายสุดท้ายเราให้โอกาสนะฮะรายการของเราใจดีอยู่แล้วให้โยน2ครั้งด้วยถ้าครั้งแรกไม่พอใจผมให้เปลี่ยน และตอนนี้นะครับเฮียเก่งพร้อมแล้วครับเลือกโชคชะตาแล้วครับคุณผู้ชมครับไปแล้วฮะไปแล้วฮะโอ้โห เลข4ครับเฮียเก่งครับชอบ4กันเยอะมากเลยนะฮะเกมชัดล้านโชว์นะฮะอย่างที่พาไปข้างนอกนะฮะแล้วก็ต้องหาของ PSI มา5อย่างเฮียเก่งพร้อมเล่นไหมฮะเกมนั้นหรือจะเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนนะครับคุณผู้ชมครับให้โอกาสอีกครั้งเดียวนะฮะแต่ถ้าออก4เหมือนเดิมเราเจอกันข้างนอกเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้โชคชะตาอยู่ในมือเฮียเก่งอีกครั้งนึงแล้วครับและโยนไปแล้วครับ ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับจะไปหยุดที่ ถ้า4อีกครั้งมันคงจะฮามากเลยนะฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันไม่จบง่ายๆครับว้าว เฮียเก่งนะ
หมายถึง5อย่างนี้ห้ามซ้ำกัน
ห้ามซ้ำกัน สงสัยเฮียเก่งจะเอาดีด้าน4แล้วล่ะครับผมเพราะว่า สองรอบแล้วก็ยัง4อยู่นะฮะเฮียเก่งยัง4อยู่นะครับคุณผู้ชมครับตามผมมาครับพร้อมกับเฮียเก่งครับตามมานี่เลยฮะเดี๋ยวผมขอไปลุยด้านนอกนะจ๊ะกล้องตามมาเลยจ้ะเปลี่ยนเสื้อก่อนเปลี่ยนเสื้อก่อนครับเปลี่ยนเสื้อก่อน นั่นคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับเฮียเก่งก็เปลี่ยนแต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะลุยกับเราแล้วนะครับแต่ตอนนี้เฮียเก่งอาจจะต้องเสียเปรียบนิดนึงนะครับเพราะว่าป้ายPSIหายไปเยอะเลยนะ <laughs> มันท้ายงานมาเยอะแล้วฮะคือมีการดึงกลับบ้านบ้างอะไรบ้างนะฮะบอกรักฝากใจกันสนุกสนานเลยทีเดียว เฮียเก่งครับเฮียเก่งมีเวลา30วินาทีเพื่อจะหาของผมไม่ทราบครับเอาเป็น
ตัวนี้นับได้ไหมครับ
PSI อะครับต้องเป็น PSI ชื่อเกมว่าชัดล้านโชว์30วินาทีเมื่อผมเริ่มจับเฮียจะไปที่ไหนก็ได้นะฮะแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วนะฮะของ5อย่างที่มีโลโก้ PSI นะฮะต้องวางอยู่ตรงนี้นะครับถ้าทำได้รับไปเสื้อ5ตัวนะฮะเพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างจะง่ายมากเสื้อ5ตัวนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ตามออเดอร์นะครับ <laughs> เพราะว่าเฮียเก่งพยายามหนี4แล้วหนีไม่พ้นจริงๆนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับถ้าเฮียเก่งพร้อมแล้วผมเริ่มเลยนะครับคุณผู้ชมครับมีเวลา30วินาทีครับโอ้โห ผมไม่เคยเจอใครวิ่งไวขนาดนี้มาก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับมาเฮ้ยอะไรเนี่ย ต้องมีโลโก้ PSI นะครับต้องมีโลโก้ PSI นะครับพอหรือยังยังไม่พอยังไม่พอคุณผู้ชมโอ้โหมาแล้ว2ฮะมาแล้ว2อ่ะ3แล้วครับ3 4แล้วครับคุณผู้ชมครบหรือยังฮะครบหรือยังครับโอ้แล้วถอดเสื้อเลยครับคุณผู้ชมครับและผมหยุดเวลาเลยครับคุณผู้ชมครับ26 วินาทีผ่านนะฮะผ่านนะฮะแต่เราต้องเช็คกันหน่อยละครับว่า นี่ไอ้เฮียเก่งยืนหน้ากล้องเลย
อาย
ไม่ได้เฮียเก่ง ยืนหน้า
ขอเสื้อก่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับผมต้องเอาไว้เช็ค โอ้ยเฮียเดี๋ยวผีผลักให้เฮีย เฮียอย่าเล่นอย่างนี้ คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับอีก5ตัว สินค้า5ชิ้นนะครับของ PSI นะฮะอย่างแรกนะอันนี้เดี๋ยวไว้นับทีหลังนะฮะอันนี้ อันนี้มีไหม PSI มี 1อันนี้มีไหมฮะ
มีครับ
ว้าเสียดายจังแม้เราจะจำหน้าได้แต่มันไม่มีนะฮะ1นะฮะอันนี้2นะครับอันนี้3นะฮะ
รีโมทข้างใน
ริมมันอยู่ในนี้แล้วฮะมันอยู่ในนี้แล้วฮะ
อันนี้จันไม่ครบครับไอหัว LB ไม่มีนะครับ
นั่นน่ะสิฮะใครจัดฮะ
ใครจัดครับ
ไม่รู้ครับ1 2 3และอันนี้4นะครับโอ้โห นี่คุณผู้ชมเขาเรียกว่าปฏิภาณไหวพริบนี่ เดี๋ยวผีผลักเฮีย และเฮียต้องรับผิดชอบผมนะ ผมกินจุนะผมบอกก่อนอันนี้นะฮะเป็นอันที่5นะครับ PSI โอเคปรากฏว่าเฮียเก่งจาก PSI เมืองพลนะครับสามารถพิชิตโชคได้นะครับรับเสื้อโอเคไป5ตัว เอ้คุณผู้ชมครับและเทปหน้านะครับ
ส่งคำทักทายสุขสบายโอเคไหม
และเทปหน้านะครับ
จะอยู่ใกล้ไกลยังห่วงใยคิดถึงกัน
เราจะได้ เทปหน้าเราจะได้เล่นเกมอะไร
นี้ให้เธอมีสิ่งดีๆที่คอยผ่าน
กับพี่คนไหน
คือความห่วงใยจากใจฉัน
และนี่ และนี่และนี่และนี่
ให้ทุกวันโอเค
และนี่ อะไร และนี่ อย่าออม และที่สำคัญนะครับเขาจะพิชิตโชคจากผมไม่ได้
เขาพิชิตได้เลยเขาพิชิตได้แม้กระทั่งอิฐเลยนะตอนนี้
โอ๊ยโอ๊ย
เขาไม่ได้แค่พบอิฐ
โอ้อาหารมื้อนี้กินแล้วเจ็บตูดนะ คุณผู้ชมครับ เทปหน้านะครับผมจะไปพิชิตโชคกับใครนะครับแล้วจะพิชิตโชคจากผมได้ไหมก็ตามลุ้นกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมและพี่เก่งจากร้าน
คือความห่วงใยจากใจฉัน
PSI เมืองพลนะครับขอลาไปก่อันสวัสดี
ขอบคุณคร บ
ให้ทุกวัน
ช่างเที่ยวได้สไตล์โอเค